สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะพี่น้องพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ฤกษ์สันวันดีค่ะ พี่น้อง พอได้พาคนนะคะพี่น้องพาพี่ๆน้องๆค่ะมากู้ผักมากู้หอมแดงเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะอันที่เห็นกลมๆเงยๆนี่บ่แม่นถอนกล้าเด้อจ้ะพี่น้องที่เป็นจุกเป็นจุกนี่ก็คือหอมแดงค่ะหอมแดงศรีสะเกษหอมแดงที่ขึ้นชื่อค่ะพี่น้องนี่ค่ะหอมแดงของเหย้านะคะของพ่อของแม่ที่ปลูกไว้นี่ค่ะจะเป็นหอมแดงที่ปลอดสารพิษนะคะพี่น้องจะบ่ใส่ยาฆ่าแมลงจะบ่มีการฉีดอิหยังต่างๆเลยค่ะพี่น้องจะทำแบบว่าวิถีบ้านๆเลยค่ะเฮ็ดแบบบ้านๆเพราะว่าหอมแดงทงนี่ถ้าหน้าทางนี้ค่ะน้ำดีดินดีค่ะพี่น้องฉีดรดน้ำบาดาลนี่ล่ะค่ะน้ำที่เราเจาะนี่ล่ะค่ะพี่น้องหอมแดงเราก็สิงามแบบจั่งซี้เลยสีเสอนี่เราบ่ต้องตกแต่งอิหยังเลยค่ะเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะหอมแดงขายสดๆจากหน้าฟาร์มค่ะเพราะว่า ถ้าเราเอาไปตากแดดนะคะเอาไปตากแดดแล้วเราก็จะเอามาขายอีกนี่ก็สิอีกราคาหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือหอมแดงที่แบบขายสดเลยค่ะพี่น้องมันก็สะดวกกับคนงานที่แบบว่า พ่อแม่เยาเฒ่าแก่แล้วบ่มีเวลาเนาะค่ะมาตากมามัดมาตุ้มมาปึงอีกบ่มีค่ะพี่น้องก็เลยขายสดเนาะค่ะขายสดจากหน้าฟาร์มแบบนี้เลยค่ะหน้าสวนจั่งซี้เลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะเห็นเขียวๆรอบทุ่งนะคะพี่น้องบ่แม่นข้าวเด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นข้าวนาปรังค่ะก็คือหอมแดงนี่ล่ะค่ะพี่น้องถอนยามเช้าๆค่ะมันจะเฮ็ดให้บ่ร้อนนะคะคนเราบ่ร้อนแล้วก็หนึ่งคือดินกำลังชื้นกำลังดีค่ะถอนง่ายค่ะพี่น้องนี่ค่ะหอมแดงศรีสะเกษงามๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หลังจากกินดอกแล้วแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องนะคะกินดอกแล้วแล้วเรียบร้อยค่ะก็ได้เวลากู้ผักกู้หอมใช้เวลาปลูกหอมแดงนี่ก็ประมาณสองเดือนกว่านะคะพี่น้องตั้งแต่ปลูกตั้งแต่รดตั้งแต่ถอนหักดอกค่ะพี่น้องแล้วก็ลงหัวนะคะเพิ่นสิเอิ้นว่าลงหัวก็จะมีกำหนดเวลาเด้อค่ะพี่น้องถ้าสิปล่อยไว้โดนเกินไปหัวก็สิแตกหัวเป็นง่ามค่ะบ่แม่นว่าหอมแดงปลูกยามใดถอนยามใดก็ได้เด้อค่ะพี่น้องอย่างมากมากก็หกสิบวันขึ้นไปแต่ว่าให้เกินหกสิบวันไปหลายหลายนี่ก็บ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าหัวมันสิเป็นง่ามบ่งามเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กำลังถอน ราคาสดจากหน้าฟาร์มค่ะพี่น้องประมาณสิบสาม สิบสี่เนาะค่ะพี่น้องก็แล้วแต่พ่อค้าบางเทื่อเพิ่นก็ต่อลงมาอีกแหน่สิบสอง สิบเอ็ดนะคะพี่น้องแต่ว่าหอมแดงทางฝั่งบ้านเหย้าทางนี้ค่ะคุ้มเลยค่ะพ่อค้าเอาไปขายกำไรงามเลยค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่า เราก็บ่มีแบบว่าต้นทุนที่จะเอาไปขายเองได้ก็ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ พากันถอนกันถอนเอาค่ะอันใดหัวน้อยบ่ลงหัวนะคะพี่น้องต้นน้อยๆก็สิปล่อยไว้ค่ะพี่น้องเอาไว้ถอนไปฝากพี่ฝากน้องหรือถอนมาเฮ็ดส้มผักก็ได้ค่ะใบเบยนี่กินได้เบิดเด้อจ้าพี่น้องบ่แม่นว่ากินได้แต่หัวเนาะค่ะสดๆจั่งซี้นี่เอามาคั้นส้มนี่แซ่บปานหยังเด้อค่ะหัวน้อยๆที่บ่ทันได้ลงหัวนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่ๆน้องๆพากันมาถอนเอาตอกเสียบหลังไว้อยู่สิค่ะพี่น้องถ้าแนมไกลๆเนาะค่ะเพื่อนๆภาคกลางภาคเหนือภาคหยังหรือว่าทุกภาคที่บ่ได้ปลูกหอมแดงอาจจะบ่ฮู้ว่าเขาทำอะไรเขาถอนกล้าบ่บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องนี่คือหอมแดงเลยค่ะเห็นบ่ค่ะหัวใหญ่ๆงามๆแดงๆสดๆนี่แหละค่ะคือหอมแดงศรีสะเกษเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะพากันถอน ค่ะ ที่จริงอะมีเสียงนะคะพี่น้องเสียงเว้าเสียงคุยเสียงหัวเราะเสียงนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันมีเสียงเพลงที่สำคัญค่ะพี่น้องเยาก็เลยได้ปิดเสียงไว้ค่ะได้พากย์เสียงเอาเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะวิถีชีวิตชาวหอมแดงค่ะศรีสะเกษ